สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอร่อยพุงนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำไข่เจียวหม้อหรือว่าไข่เจียวคอนโดกันนะครับเป็นก้อนเนาะโอเคก็วัตถุดิบนะครับเราใช้ไข่ไก่5ฟอง นะครับหม้อเราก็ไซส์ประมาณถ้วยไซส์นี้นะครับผม โอเคส่วนการปรุงไข่เจียวก็แล้วแต่คนชอบแล้วแต่ รสชาติที่ชอบเลยนะครับ ว่าจะปรุงกับอะไรนะฮะ ใส่หมูสับใส่พวก อะไรอะ กุ้งใส่เนื้อปูเข้าไปได้นะครับ ส่วนของเราก็จะปรุงแบบง่ายๆนะครับไข่ไก่5ฟองนะฮะ เรา ชอบใส่น้ำมันหอยเราก็ใส่น้ำมันหอยไป นะครับประมาณนี้ น้ำปลานิดหน่อยนะครับ ผงปรุงรสนิดนึงนะครับปลายช้อน โอเคประมาณนี้พอนะแล้วก็ ตีไข่ให้เข้ากันนะครับ ของเราไม่ต้องใส่พวกนมหรือมะนาวหรืออะไรเงี้ยไม่ต้องใส่นะฮะแต่ถ้าใครจะใส่ก็ได้นะครับอยากให้มันกรอบฟูก็ใส่มะนาวเพิ่มเข้าไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราตีให้เข้ากันนิดนึงนะครับให้เป็นเนื้อเดียวกัน โอเคประมาณนี้ได้แล้วนะครับเดี๋ยวไปตั้งหม้อนะครับ เห็นนะครับหม้อเราใช้ไซส์นี้นะครับผม น้ำมันเราเทไป ก้นหม้อนะครับ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยนะครับจะได้เป็น ไข่จะได้เป็นก้อนเป็นคอนโดนะครับผม ใช้ไฟกลางนะครับรอจนน้ำมันร้อนแล้วค่อยใส่ไข่ลงไปนะแล้วก็ตัวช่วยของเราวันนี้ก็จะมีนี่นะครับ กระชอนแบบนี้นะครับเอาไว้ เวลากลับไข่นะมือใหม่ก็คือสามารถกลับไข่ได้ง่ายๆนะครับน้ำมันไม่กระเด็นไข่ไม่ร่วงนะโอเคเดี๋ยวมาลงมือทำกันนะครับ นี่นะครับ ตะหลิวหรือทัพพีหรือ อะไรอะทัพพีซิลิโคนนะฮะถ้าจะใช้ก็คือเอามา จุ่มน้ำมันก่อนสักนิดหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าเวลาเราทำไข่เจียวเนี่ยมันจะได้ไม่ติดนะครับไม่ติดตะหลิวเราเนาะ ไข่นะครับใส่ลงไปเลยนะฮะ นี่นะครับ จริงๆน้ำมันต้อง ร้อนจัดกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ได้นะครับผม พยายาม นี่นะ ไข่ที่สุกนะดันมาไว้ตรงกลางนะครับ พยายามดันให้ไข่ตัวที่มันยังไม่สุกนะครับออกด้านข้างเนาะ แต่ถ้า ดันไปแล้วก็คือไม่มีละ ก็พอนะครับ ยังมีอยู่นิดนึงโอเค ที่เหลือเราก็ปล่อยให้ไข่มันเซตตัวนะครับ นี่นะ ตัวที่มีน้ำมันอยู่ตรงกลางไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยว เราจะใช้ ตัวตะแกรงช่วยกรองน้ำมันนะครับไปอีกรอบหนึ่งนะ นี่นะครับเดี๋ยวเราขอปรับมุมกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคได้แล้วนะฮะพอเราเช็คดูแล้วว่าโอ้ยโอเคข้างล่างมันโอเคแล้วนะครับผมเราก็ นี่นะ เอามาเทใส่ตะแกรง นะครับ นี่นะครับ เสด็จน้ำมันออกไปเลยนะครับตัวนี้เราจะได้ น้ำมันไม่เยอะนะครับผม แล้วก็กลับไฟมาที่ไฟกลางนะครับ นี่นะ ช่วงนี้ก็ เหมือนเดิมนะครับผม นี่นะ นี่นะครับไฟต้อง ไฟกลางแรงนะครับไข่มันถึงจะ แน่นฟูนะครับผม นี่เราก็กดหน่อยนะครับตรงกลางนะ เมื่อกี้ที่เราพลาดคือเราพลาดตอนที่เราลงไข่ไปนะน้ำมันยังไม่ร้อนจัดนะครับ ไข่มันก็เลย ฟูได้เท่านี้นะครับจริงๆไฟตอนที่เราเคยทำไข่มันจะฟูเต็มหม้อเลยนะฮะ แต่อันนี้ก็ได้อยู่นะครับผม นี่นะครับ ส่วนตัวน้ำมันก็คือ นี่นะ น้ำมันออกนะครับผม ถ้าใครอยากให้ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบๆนะครับเวลาใช้น้ำมันก็คือใช้เป็นน้ำมันปาล์มนะครับไข่ข้างนอกจะกรอบแต่ถ้าว่าไม่ได้อยากได้กรอบมากก็คือใช้พวกน้ำมันพืช ทั่วไปได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ข้างล่างกรอบขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับผม ก็เหมือนเดิมนะครับเอาอันนี้ลงไปที่ตะแกรงนะครับ นี่นะ เห็นไหมครับว่าเป็นก้อน สวยงาม นะครับ เวลาจะลงก็เหมือนเดิมนะครับนี่นะ นี่นะครับ เอาลงแค่แป๊บเดียวพอนะเพราะเดี๋ยวมันจะไหม้นะครับผม โอเคเราเร่งไฟปุ๊บนะครับไล่น้ำมันนะครับแล้วก็เอาตัวไข่นะไปสะเด็ดน้ำมันเนาะปิดแก๊สนะครับ สะเด็ดน้ำมันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาจัดเสิร์ฟกันนะ นี่นะครับผมเป็นตัวไข่เจียวคอนโดของเรานะครับ นี่นะฮะเห็นไหมครับ เป็นก้อนนะครับเวลาทานคือข้างในเนี่ยจะนุ่มมากนะครับผมใช้มีดหรือว่าใช้ช้อนส้อมเนี่ยนะ แยกออกมาได้เลยนะครับแต่ถ้าใครอยากให้มันก้อนมันทรงแบบ แน่นสูงกว่านี้หน่อยมันจะอยู่ที่หม้อนะครับหม้อทรงต้องเป็นทรงกระบอกต้องหม้อต้องเล็กกว่านี้อีกหน่อยนะครับผมโอเควันนี้เราทำให้ดูประมาณนี้นะครับผมใครที่อยากลองเอาไปทำตามนะหรือว่าจะเอาทำไว้เป็นเสิร์ฟขายตามร้านนะครับผมก็เอาไปทำได้วันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ